แรงจากแฟนคลับทุกท่านแอนคงไม่มีโอกาสนี้
แล้วเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของน้องแอนซิงเกิลใหม่มีไหม อัลบั้มเตรียมไว้ไหม
ตอนนี้เตรียมไว้แล้วแต่ว่าแอนยังไม่มีเวลาไปเจียบไปห้องอัดเลยเพราะว่ามีงานทุกวันแล้วก็พอดีช่วงนี้แอนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วยเมื่อวานเพราะว่า admit คุณหมอบอกว่าเป็นไซนัสอักเสบก็คือมันออกมาจากการแพ้อากาศด้วยแล้วก็ไข้หวัดด้วยอะค่ะ
ไม่เกี่ยวกับร้องเพลงเลย
เกี่ยวก็เกี่ยวเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังร้องได้
วันนี้เตรียมมาถวายเสียงให้องค์พ่อปู่พญานาคกี่เพลงมีเพลงอะไรบ้าง
วันนี้มาถวาย น่าจะ2เพลงค่ะเป็นเพลงที่ ครบนำมา cover แล้วก็เอามาร้องแล้วก็คือถือว่าเป็นการตอบรับได้ดีค่ะ
น้ำตาหล่นเถียงนาน้อยอะไรนะ
น้ำตาหล่นบนเถียงนาค่ะใช่แล้วก็เพลงเสียงจากสาวลาว
สองเพลงเลยแต่ไม่รำนะวันนี้
ใช่ ไม่รำวันนี้
พี่ต้า
มีนางรำมีพี่ลิต้า
พี่ต้าธิดา
คือหนูอ่ะขอไว้ถ้าเกิดหนูได้สมปรารถนาหนูจะจัดชุดใหญ่เลยนะปู่แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ลิต้ามาลำเลยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ขออะไรได้ขออะไรไว้พอบอกได้ไหม
หนูขอเรื่องงานค่ะขอเรื่องงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงนั้นคือขอเรื่องรถด้วยรถตู้อะไรเงี้ยขอให้ได้รถตู้
ได้ไหมได้ไหมได้ยังได้แล้ววันนี้จะขอไหมเพราะว่าวันนี้วันที่13แล้วอีก3วันนี้ก็ตัวเลขก็จะออกแล้วมีไหมมีบ้างไหม
ขอให้แฟนคลับจริงๆหนูไม่เป็นคนเล่นหวยใช่แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะขอก็คงขอความเป็นสิริมงคลค่ะแก่แอนแล้วก็ทีมงานแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่าน
แล้ว
ครับ เดี๋ยวนะครับ
อันนี้ก็คือพี่แอนอรดีนะครับแล้ววันนี้พี่แอน จะขึ้นเวทีตะวันนากี่โมงครับวันนี้
ตะวันนาประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนนะครับผม
กลางหน่อยครับ
อันนี้ก็เป็นพี่แอนอรดีนะครับผม นางเอกสาวหมอลำนะครับชื่อดังนะครับผม ตอนนี้ก็สัมภาษณ์สดนะครับวันนี้มี2ผลงานเพลงนะครับที่จะมา cover นะครับผมนั่นก็คือน้ำตาหล่นจากเถียงนาแล้วก็เสียงจากสาวลาวนะครับผม ตัวจริงสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ตัวจริงสวยมากนะครับตอนนี้อยู่ที่ ลานพญาศรีสัตตนคราชนครพนมนะครับวันเฉลิมพาเลาะนะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสดๆนะครับ
FC ก็จะขายนะ
ตอนนี้ก็ FC ล้นหลามนะครับตอนนี้คุณแอนก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเสียงก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับก็ กำลังให้พี่แอนอยู่นะครับผม ตอนนี้ FC นะครับ บรรยากาศนะครับ FC เต็มไปเลยนะครับลานพญานาคนะครับตอนนี้ บรรยากาศสดๆนะครับ
แล้วละ
นี่คุณแอนเยอะ
ที่เขาจะไม่ค่อยว่างทำบุญแล้วจะเป็นหนูมากกว่าที่เป็นคนทำบุญให้แล้วก็ทำแทน เขาก็จะมอบหน้าที่ให้หนูเลย
บริเวณลานพญาศรีสัตตนคราชนครพนมนะครับ
พี่แอนยิ้มหวานหน่อยแม่พรดูสิหนึ่งสองสาม
พี่ถ่ายให้น้อง
พี่ด้วยพี่ด้วยเอา
หมอลำเต้ สาว
พี่ถ่ายให้น้องหน่อย
หน้าตาน่ารักตัวจริงก็น่ารัก
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าน้องแอนนี้ ไม่สบายเจ็บ
ยิ้มเลย
คอนะครับวันนี้
เดี๋ยวรอ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี400ท่านด้วยนะครับผม
FC ที่เดินทางมา
ตอนนี้คุณแอนนะครับสวยมากเลยนะครับผมแอนบกมือ
ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจาก ทราบข่าวจากเพจร้อนข่าวสุดท้าย
เอาพิง
ก็มา
เดี๋ยวให้พี่แอนยิ้ม
แห่มาที่
ตอนนี้พี่แอนเป็นกันเองมากนะครับผม
พี่แอนยิ้มหวาน
แอนอรดีวันนี้
พี่แอนยิ้มหน่อย
การร่วมบุญกัน
นะ
เอาเดี๋ยวฟังน้องแอนพูดก่อนว่ามานครพนมวันนี้
อยู่แล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ก็คือถือว่าแอนได้มาขอพรกับองค์ปู่ไว้แล้วก็ จริงๆสำเร็จมาตั้งนานแล้วหลายเดือนแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมานครพนม
ครับผม
มาครั้งแรกไหมครับ
มาครั้งนี้ หลายเดือนค่ะหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้มีโอกาสมานครพนม
หลายเดือนครับ
คาดว่าจะมางานไหลเรือไฟด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะมีวันที่9 ค่ะ
วันที่ 9เนาะ
วันที่
เป็นงานใหญ่เลยนะครับ
9 ตุลาคม
ให้น้องแอนฝากถึงชาวนครพนมเพราะว่าตอนนี้แบบอยากจะเจอน้องแอนมากเลย
9 ตุลา อ๋อใช่ค่ะพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมมือแรงค่ะอยู่ร้านตะวันนานะคะส่วนวันที่9ตุลา
อ่า อ่า
น่าจะเป็นงานนี่เหรอเนาะ
งานไหลเรือไฟ
ไหลเลยไฟเนาะ
ไหลเรือไฟไหลเรือไฟครับ
ประเพณีไหลเรือไฟ
มาเจอกันค่ะหรือว่าพี่น้องชาวทางฝั่งลาวนะคะก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกันน่าจะได้มา
เจอกันเนาะ
ครับผม
เจอกัน
โอ้ตอนนี้แฟนคลับเยอะมากครับดูไลฟ์สด
อยากจะฝากถึงชาวจังหวัดอุบลราชธานีจังไหนน้องแอนมืดสิไปอุบล
อ๋ออุบลมืออื่นพอกันค่ะก็เป็นงานคู่แต่ว่าพี่บอยไปรอที่นู่น
พ่อกันอยู่ไส
เป็นไงพี่ออยออกจากโรงพยาบาลหรือยังครับ
วันนี้ไม่มา ออกแล้วค่ะออกพร้อมกัน
บอยศิริชัยออกแล้วเนาะออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกันเนาะ
ใช่ออกพร้อมกัน
ครับก็ปกติแข็ง
ยังไงก็
พักอยู่ที่โรงพยาบาลไหนไปเข้าโรงพยาบาล
แรงเนาะ
ไอ้โทษครับโรงพยาบาลที่พักอยู่กับบอยศิริชัยเห็นบอกว่าเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ไม่สบายทั้งสอง
โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่นค่ะ
อ๋อที่ขอนแก่นเห็นออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะ
ค่ะค่ะออกแล้วก็ทำงานต่อที่สุรินทร์
นี่ก็
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
สุรินทร์ไปต่อสุรินทร์เองกับบอยนะ
แข็งแกร่งมากครับ
แล้ววงการหมอลำพี่แอนออกมาโดยเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ยังค่ะ
ยัง
รับงาน
ยังค่ะก็จะมีโอกาสได้ขึ้นบนเวทีด้วยปีนี้ก็จะเป็นของพี่บอยค่ะเป็นวงของพี่บอยซึ่งเจ้าภาพเขาก็จะจัดหาต่างหากก็คือจ้างวงพี่บอยแล้วก็จ้างแอนต่างหากเพื่อที่จะให้ขึ้นไปร่วมแสดงด้วย
ขอบคุณ
เห็นบอ
ครับผม
มากเลยพี่
กว่าวันที่ 26กันยาเดือนนี้บอยมีคิวงานบุญร้อยวันที่เรนูนครแอนมาด้วยไหม
อ๋อ26ไม่มั่นใจ
26 กันยาเดือนนี้อ่ะ
ไม่มั่นใจค่ะคือบางที่งานที่แอนจะไปก็คือเป็นงานที่เจ้าภาพจ้าง ไว้
จ้างไหว
จ้างไว้ด้วยซึ่งถ้างานไหนเขาไม่ได้ request ก็จะมีแค่วงพี่บอย
ครับผมอันนี้ก็เป็นเสียงสดๆจากพี่แอนอรดีนะครับผมฝาก
อ๋อ
ครับ
ถึงแฟนคลับตัวจริงเสียง
จริงน่ารักมากตัวจริง
ตัวจริงน่ารักครับเป็น
จริงนะครับผม
วันนี้ก็มา
กันเองมากครับผม
พร้อมกับทีมงานน้องๆแดนเซอร์ค่ะซึ่งก็วันนี้ก็จะมาเดี๋ยวรำถวายด้วย
อ่า
แดนเซอร์ก็มาด้วยใช่ไหมครับ
แม่เชื่อมาด้วย
อ๋อแดนเซอร์มาด้วย
อ๋อแดนเซอร์มาด้วย
น้องแอนอยากจะฝากอีหยังไปถึงพี่น้องชาวลาวเอาลาวกับพี่น้อง FC ทางลาวเนี่ยเอา
เราฟังคำมวนเบิ้ง
อ๋อพี่น้องฟังเล่าเบิ้งไลฟ์สดตลอดเลยพี่น้องค่ะมาทักทายกั่นค่ะขอบคุณหลายๆที่ฮักแพงกันเนาะ
ผมคนติดตามหลายครับ ใช ครับ
หนูก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้เหมือนกันค่ะมีโอกาสได้มาพอกัน
มีคิวไปแสดงที่ลาวไหมน้องแอน
มีติดต่อไหมว่าตอนแอนว่ามีคิวเหมือนเลย
อ๋อยังไม่มีคิวเพราะว่าไม่ว่างเลยนะ
ใช่ คิวยาวไปถึงปีหน้า
คิวยาว
ปีหน้าเลย
ปีหน้าเลยน้องแอน
ค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
อันนี้ก็เป็นเสียงพี่แอน
ขอบคุณแอนอรดี
มาเยี่ยมนครพนม
อยาก
นะครับ
วันนี้ก็
ฟังเพลงอะไรก็ลองเจอกันที่ตะวันนานะครับ
ขนาด มินิคอนเสิร์ตนะ
วันนี้
ก็ยังมานะฮะ
เจอกันที่ตะวันนานครพนมนะครับผม
เจอที่
คนของประชาชนจริงสำหรับแอนอรดีนะครับ
ก็ เป็นแฟนคลับสวยมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับ FC ก็มาขอถ่ายภาพน้องแอนอ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็แอ
รดีครับ
หมอลำใช่ไหม
นอรดีนะครับผม
บรรยากาศก็
หมอลำสาวสวยนะทีมงานน้องแอน
จะทำหน้าที่ร้องเพลงนะครับ ถวายปู่นะครับผม พร้อมทีมงานแดนเซอร์นะครับ
ภาพสวยนะ
ขอไว้แบบว่าถ้าหนูมาถ้าได้นะปู่เดี๋ยวหนูจะแบบจัดชุดใหญ่แล้วพี่ลิต้ามาลำเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบคนนี้จะให้พี่ลิต้าได้เป็น
ตอนนี้พี่แอนกับพี่ลิต้าก็คุยกันนะครับผม
ดีใจไม่ได้เจอกันสักที
สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
น่ารักทั้งคู่นะครับสำหรับแอนอรดีแล้วก็ลิต้าธิดานาคีนะครับวันนี้
น่ารักมากนะครับผม
ได้มาพบพ่อกันเนาะ เอา
นี่ก็พี่ลิต้าและพี่แอนนะครับผม
เมื่อนี้ดวงสมพงษ์กันสำหรับลิต้าธิดานาคีกับแอนอรดีวันนี้
สวัสดีแฟนคลับทางบ้านด้วยนะครับผม
สูสีคู่ขี้กันเนาะ คนจ้างแต่คนงามมาเนาะ มาล่ำเนาะ
สวยมากเลยนะครับผม
จ้างเลยเนาะ แอนอรดีเนี่ยเอา เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ลานองค์พ่อปู่พญานาคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจมาข่าวสดไลฟ์ก็
ฝากถึง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจ
ติดตามเพจนาคาบูชานะครับ ท่านใดที่อยากบวงสรวงทั่วประเทศก็ติดตามทีมงานนาคาบูชาเข้าไปที่เพจนาคาบูชา
วันเฉลิมพาเลาะนะครับแล้วก็นาคบูชาด้วยนะครับวันนี้พี่แอน อรดีนะครับผม
ใช่ไหมอาจารย์ ติดตามที่